สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการดาวน์โหลด ธีมของ powerpoint นะครับ ตอนตอนแรกนะครับให้ไป เข้าเว็บไซต์นะครับตัวนี้นะครับ จากนั้นก็จะมานะครับหน้าเว็บไซต์นี้ก็จะเห็นในส่วนของตัวธีมของ powerpoint นะครับ เราก็สามารถที่จะเลือกได้ ในส่วนของธีมที่เราต้องการนะครับ เขียนว่าผมเลือกธีมนี้นะครับ ก็คลิกเข้าไปได้เลย จากนั้นก็จะมาที่ตรงนี้นะครับ go to preview and download แล้วก็ กดดาวน์โหลดนะครับตรงนี้ นั้นก็กด save นะครับ เลือก เลือกพื้นที่จัดเก็บนะครับ ตัวนี้จะจัดเก็บไว้ที่ดาวน์โหลดนะครับ ไฟล์ดาวน์โหลดจะอยู่ด้านล่างนะครับ หลังจากดาวน์โหลดเสร็จแล้วเราก็ลองเปิดดู เราก็จะได้ธีมนะครับที่มีหน้าตานะครับประมาณนี้ แต่ตรงนี้นะครับเราก็สามารถที่จะใช้ตัวนี้ได้นะครับ นี่หน้าจอแท็บเล็ตนะครับสามารถใช้ได้ นี่เป็นหน้าจอคอมนะครับ สามารถใช้ได้ แล้วก็นอกจากนี้ก็นะก็ยังมีในส่วนของตัว นะครับไอคอนนะที่เราสามารถที่จะ โยกย้ายไปได้นะครับ รวมถึงหน้าตัวนี้ด้วยนะครับ เราสามารถเอาไปใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็ ลองไป ดาวน์โหลดมาใช้กันดูนะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ